สวัสดีค่ะ เซลก้อยเปอโยพระราม 5ค่ะ
เซลล์น้องเปอโยสาขาเยาวราชค่ะ
วันนี้นะคะก้อยกับน้องค่ะจะมาพูดถึงเรื่อง รถผู้บริหารของเราค่ะว่ามีความแตกต่างจากรถมือสองยังไงบ้างนะคะ
รถผู้บริหารของเรานะคะ จะเป็นรถของทางผู้บริหารเปอโยค่ะ เราเป็นคนใช้ ตัวรถจะใช้ไม่เกิน 6 เดือนนะคะ แล้วก็ไมล์จะไม่เกิน 10,000 กิโลค่ะ เราจะ stop mileage เพื่อนำมาปรับสภาพในแต่ละรอบนะคะ จะมีรถเข้ามาไม่เยอะ จะแตกต่างกับรถมือ 2 คือรถ 1 ยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ในอนาคตที่ลูกค้าซื้อตัวรถผู้บริหารของเราไปค่ะ ราคาจะดีเทียบเท่ากับรถใหม่ พี่ก้อยวันนี้พี่ก้อยช่วยแนะนำข้อดีของตัวรถผู้บริหารเปอโยให้ลูกค้าหน่อยได้ไหมคะ
โอเคค่ะ ค่ะสำหรับข้อดีของรถผู้บริหารของเรานะคะ 1 ค่ะ ราคาซื้อราคาถูกกว่ารถใหม่ค่ะ ข้อ 2 ก็คือจะเหมือนรถมีคน run-in หรือเช็คสภาพรถมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อ 3 ในการจดทะเบียนรถคันนี้ค่ะ เราจะเป็นมือหนึ่งของเล่มเลย ก็คือเพราะว่าในเล่มเนี่ยไม่ได้มีการถูกจดบันทึกว่ารถคันนี้เป็นรถผู้บริหาร
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับข้อ 4 ราคาขายต่อจะเทียบเท่ากับลูกค้าที่ซื้อรถใหม่มาเลยค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ ราคาที่ซื้อเนี่ยจะไม่ได้เสียแวต 7% เหมือนกับรถมือ 2 นะคะ และสำหรับวันที่ 12 และ 13 มิถุนายนนี้นะคะ เราจะจัดงาน Executive Car Day ค่ะ หรือเป็นงานรถผู้บริหารไมล์น้อยป้ายแดง ซึ่งจะตัดสต็อกจำนวนรถเนี่ยมาไม่เยอะมากค่ะ แต่ขอกระซิบว่าโปรโมชั่นดีมากเลย
หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเซลล์น้องแล้วก็เซลล์ก้อยตามที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ